สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับกับโรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่สองนะครับ วันนี้ทางร้านก็เดินทางนะครับมาจะส่งนะครับเป็นชุดพรวนร่องอ้อยนะครับ สำหรับรถไถ เก้าสิบห้า แรงขึ้นไปนะครับ วันนี้ทางร้านก็จัดส่งนะครับมอบให้กับลูกค้านะครับ อยู่ที่ ตำบลท่างามนะครับ อำเภอวัดโบสถ์นะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้ทางร้านก็เดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดส่งมอบให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะเป็นชุดผานพรวนนะครับแปดใบผานนะครับใบผานยี่สิบสี่ใบนะครับ เบอร์ยี่สิบสี่นะครับแปดใบนะครับถังปุ๋ยสองถังนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่โรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่สองนะครับ ร้านของเราจะตั้งอยู่บ้านสวนสวรรค์นะครับตำบลหานางามนะครับอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ บ้านสวนสวรรค์ตำบลหานางาม อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ วันนี้ทางร้านก็ต้องขอรีวิวนะครับ ชุดผานพรวนร่องอ้อยนะครับ เป็นใบผานแปดใบนะครับ สี่ขานะครับ สองถังปุ๋ยนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ตำบลท่างามนะครับอำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ